ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เจ๊ยานะครับ
จ้ะ
งวดที่แล้วถูกตัวไหนนะครับ
52
ถูกได้ปะ
200,000ได้บ่หลายดอกได้200,000หนึ่งพี่น้อง
บุ้ยบ่หลาย
มันได้บ่หลายว่าคันเข้าสามตัวนี่ล้านบ่อยู่เพราะว่า
อืม
มักเลขสามตัวนะก็เลย
ครับ
ห่วย จัดไปพันคูณอยู่นั่นแหล้ว
พันคูณ
โอ้
เลขสองตัวสามตัวเพราะว่ามักเลขสามตัว
นี่ล่ะฟันคุณฟันของแท้
เอาฟังดีๆเด้อพี่น้อง
เออ อันเป็นเลขฝันก็แม่นบ่ฝันก็แม่นอันเว้างวดว่าหันสู่ฟังก่อนเนาะ
ครับ
ค่ะ
อัน นี่ล่ะปู่ คือได้ยินปู่ศรีสุโธที่อยู่หน้าบ้านนี่นะ
ค่ะ
เลาไปกระซิบบอก
อืม
เลาไปกระซิบบอกอัน ในกระซิบนั่นมันสิเป็นไอ้572บัดนี้ก็เลยกลับเอากลับไปกลับมาซื้อสามตัวก็เฮ็ดหกกลับเอาเพื่อว่าอยากถูกตัวตรง
ครับ
บัดนี้มันก็เลยมาสองตัว
เพิ่นบังตัวหน้า
ก็เลยมา52
พิษตัวหน้าเนาะ
แม่น ก็ กัน ได้200,000งวดว่างหั้นได้52ตัดซื้อเอา
อืม
ได้อยู่ยังตัดอยู่เกือบว่าบ่ตัด
ค่ะ
ครับ
เออ ตัด คันแม่นได้สามตัวนี่โอ้ย สิได้ม่วนอยู่นั่นแหล้ว
แล้วงวด
จะได้เฮวัวติ
วันที่16มิถุนา68นี่เด้จ้าเป็นฟันคือเก่าบ่
แม่นฝันก็แม่นบ่ฝันก็แม่นเด้อ
ค่ะ
อันสิบอกให้แต่
เป็นยังไงเป็นยังไงครับ
ก็ได้ยินกันรอบนี้สิได้เห็นเป็นโตเลย
ปูคือเก่าหั่นบ่จ้า
แม่นปู่คือก็
ปูมาบอกเป็นตัวเลยเหรอครับพี่
แม่น
โอ้
ซุเที่ยสิได้ยินข้างหูเนาะ
ครับ
แต่ว่ารอบนี้เลาให้เห็นเป็นโตเลย
เป็นตัวเลขน่ะบ่ค่ะ
แม่น
โอ้ย
เป็นตัวเลข95 95เด้อพี่น้อง
โอ้ย
95
ก็
ตัวเดียวเลยบ่จ้ะ
แม่นตัวเดียวก็เลยว่าปู่เอ้ย ลูกหลานก็อยากถูกหลายๆแต่ว่าบ่อยากลงทุนหลาย
อืม
อืม
ขอเลขสามตัวได้บ่ ในใจเจ้าของก็คิดในความฝันนั่นน่ะ
ครับ
คิดว่าไอ้ในความคิดของเจ้าของน่ะ สิเอาสองหรือสิเอาสามดีแต่ว่าใจเจ้าของน่ะมักสาม
โอ้
ปู่เลยว่าเลาเอาเลขสองให้เลขสองไทยตัวบักใหญ่เลยล่ะ
อืม
อือก็เลยว่า295
295
295
อือ
ปู่ศรีสุโธมาบอก
แม่น
ครับ
บัดทีนี้
งวดที่แล้วก็ปู่เหมือนกันอืม
แม่นปู่คือกันบัดทีนี้ หูเมียขึ้นมาแล้วก็คิดก็บ่ได้แก้สู่ลูกสู่ผัวฟังเดะ
ครับ
ก็นอนคิดนอนเล่นอยู่หั้นล่ะก็ว่าสิบ่ทันได้เว้า ตื่นเช้ามาจั่งสิเว้า บัดทีนี้นอนเล่นไปเล่นมาก็เผลอหลับไปอีก ฝันว่านั่งเก้าอี้แดงๆนี่ล่ะนี่นั่งอยู่หม้องรถนี่ล่ะ
ครับ อืม
นั่งนบอยู่จั่งใดจั่งหงายหงายหงายลงทางหลัง
ครับ
แต่ว่าเจ้าของน่ะรู้เจ้าของแต่ว่าเฮ็ดหยังบ่ได้ บัดนี้นี่ แล้วก็เลยเลื่อยไปคืองูนี่แหม เลื่อยไปอยู่หน้าปู่นั่นเอาไปกราบปู่อันนอนอันกราบปู่อยู่หน้าปู่นั่นล่ะ
ครับ
อันในฝันนั่นน่ะ
อืม
บ่ได้ฝันเกี่ยวเลาโดนแล้วเดะ บ่ได้ฝันแบบนี้นะ บ่ได้ฝันเกี่ยวเลาโดนเติบแล้ว แต่ว่า
ฝันว่าได้เลื่อยไปกราบ
แม่น
ปู่
เลยไปกราบปู่อยู่หน้าบ้านนี่แหละ
อ๋อแล้วได้สื่อสารได้เว้าบ่จ้ากับปู่
บ่ได้เว้าหยังตอนนั้นบ่ได้เว้า ได้เว้าคือตอนช่วงแรกที่ฝันแล้วที่ว่า
อ๋อค่ะ แต่ว่าได้มีแต่ได้เลื่อยไปกราบซื่อๆ
แม่น รอบบัดทีนี้หูเมียมาแล้วก็บ่ทันได้แก้
อ๋อ
แต่ว่าก็คิดนอนคิดอยู่หั้นล่ะ
ค่ะ
บัดทีนี้พอหลับไปอีก ตื่นมาแล้วก็เลยหลับไปอีกนั่นล่ะ ก็เลยมานั่งอยู่หน้าปู่นี่ล่ะ มานั่งจั่งใดหงาย ค่อยหงายหงายหงายลงเนาะ หงายลงเทิงนบนั่นล่ะ หงายหงายลง หงายลงแล้วมันลงอยู่พื้นจั่งใดจั่งเลื้อยเลื้อยเลื้อยไปคืองูนี่ล่ะ ไปนอน นอนกาบหมูบอยู่กับปู่ล่ะ นอนเหยียดยาวยาวไปทางพู้นล่ะ
อืม
จั่งว่า โอ้ ฝัน นี่ล่ะฝัน ฝันคักฝันแหน่อยู่ ฝันแจ้งฝันขาวพร้อม ก็ลองเอาไปเป็นแนวทางเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้คือเลขปู่บอกเนาะ ปู่ศรีสุโธ
ครับ กี่งวดแล้วพี่ ปู่มาบอกเนี่ยครับ
เว้าตามความจริงที่เลาบอกน่ะ ที่ถูกมานำเลาน่ะหลายงวดแล้ว
ครับ
ส่วนหลายน่ะสิเป็นเลขสามตัว
อืม
สามตัวที่ถูกสามตัวน่ะก็หลายรอบ สองตัวที่ได้แหน่แล้วก็บ่ได้แหน่ก็หลายรอบ อันบ่ได้แหน่คือหยังว่าติ อันเคยเว้าว่าไว้ว่า ปู่ย่าสิบอกตัวใดก็สิซื้อตัวนั้น แม่นสิถูกบ่ถูกก็ช่าง แต่ว่าเจ้าของเวลาเลาบอกแล้วรู้บ่
อืม ค่ะ
พู้นเขาดังอยู่พู้น ดังอยู่พู้น ไปเอานำเขาหมด
ลืมเลข
เลข
อืม
เจ้าของ
เจ้าของบ่เอาซ้ำ
อ๋อ
เออ นั่นล่ะ เลขออกมาพี่น้องเอ้ย ก็เสียดายไปตามระเบียบ
แต่ว่าแต่เก่านี่ถ้าฝันเห็นปู่นี่คือแม่นแม่นบ่จ้า
แม่น
อ๋อ
ของเรานี่คันบ่เป็นเจ็ดก็สิเป็นเก้า
อ๋อถ้าฝันเห็นปู่
แม่น บ่เคยมีพลาดเลย
แสดงว่ารอบนี้ก็มั่นใจ
แม่น มั่นใจเติบหนึ่งอยู่พี่น้อง
อ่า อ่า
อันนี้ก็เป็นเลข นี่ล่ะ
ปู่กระซิบบอก
แม่น
ครับ
อันนี้เป็นเลขปู่ที่ปู่เลามาบอกมา
น้อยๆแข็งๆ
เอานิ่งๆแป๊บนึงนะครับ
ให้เห็นเนาะ
ค่ะ
มาให้เห็น มาเว้าสู่ฟัง คือ95ตัวเดียว แต่ว่าเจ้าของว่า มันสิได้ลงทุนหลายคัน95ตัวเดียวหั้นน่ะ
ค่ะ
ก็เลยขอปู่ว่า ขอตัวที่สามแหน่ปู่
พ่อพ่อพ่อ
ขอตัวที่สามแหน่ ก็เลยเพิ่นก็เลยให้มาเป็นเลขสอง
ค่ะ
ก็ลองเบิ่งเนาะพี่น้อง งวดว่างหั้นมันเข้านะ เข้า52
จัดไว้ไปน้อ
เพิ่นให้มา752 725นั่นแหละ
ครับ
อื
แต่ว่าเจ้าของก็ตัดเอา
ม
คิดว่าสิมาสามตัวพู้นเดะ เพราะว่าแต่เก่าคันเลาบอกจั่งซี้มันสิมาสามตัวหั้นนะ
อืมเคยมาเคยได้เนาะพี่เนาะ
แม่น งวดไอ้ไปบวชลูกพู้นคือกัน เงินบ่พอ มานั่งคุกเข่าไห้อยู่นี่ล่ะ
ครับ
เงินบ่พองานบวชลูก
เอาลงก่อนครับ
อืม
เงินบ่พองานบวชลูก
อืม ครับมาขอปู่นี่แหละครับ
แม่น ขอเลานี่ล่ะ นั่งคุกเข่าไห้เลย
อืม
บ่ว่า เอ้า เงินก็หมดแล้ว งานบวชก็บ่ทันได้แล้วเฮ็ดจั่งใดน้อเงินสิพองาน
ครับ
เลาให้มา270หรือ207บุรอบนั้น ก็ได้ตรงตรงเลยล่ะ
เข้าทั้งสามตัว
แม่น
โอ
เข้าสาม้ตัว แล้วก็รอบนี้ไปติดโควิดเด้ติดโควิดไปอยู่อันนั้นหมดเรือน ออกมาเอา เป็นเดือนเนาะบ่ได้เฮ็ดงานน่ะเงินก็บ่มีเนาะ มา เลาก็ไปบอกใส่หูนี่ล่ะเลาก็ไปเว้าใส่หูนี่ล่ะ
อืม
วันนั้นก็207คือกัน
ตรงๆเลยล่ะติ
แม่น ก็ได้อั่นบ่ได้ซื้อหลายให้อั่นแฟนซื้อเลาก็ซื้ออั่น อิหยังเกาะอั่น
ซับหกประตูนั่นบ่
เออเฮ็ดหกประตูนั่นน่ะ นั่นล่ะส่วนหลายหั้นซื้อแล้วก็สิเฮ็ดหกประตูเอา
จ้ะ
ป้องกันเลยบ่ต้องไปโต๊ดไปหยังเฮ็ดหกประตูเอา
จั่งซั้น แม่น อืม
เจ๊ขออนุญาตถามนะครับ
ว่า
ถ้าผู้เพิ่นมีงบหน่อยทุนหน่อยให้เพิ่นลงทุนตัวใดครับน้อยๆ
95จ้ะ
95ตัวเดียวบ่ครับ
แม่นก็แล้วแต่ผู้เพิ่นมีงบน้อยงบหลายเนาะแต่ว่าส่วนตัวเจ้าของก็295
ครับ ถ้าสามตัวเลยครับ 295นะครับ
ส่วนตัวเจ้าของคันสิเอาเลขสองตัวก็คือ95แรง
ครับ
29รอง
ครับ
ถ้าอั่นว่า25มันเผื่อไว้ก็ บัดห่ามันมาอีกมันบ่แน่นอนเนาะ
ครับ
แต่ว่าส่วนตัวเจ้าของก็มัก95 59ก็กันไว้ก็65ล่ะ
ครับ
เพราะเก้ามันเป็นหกเนาะ
ครับ
งวดนี้คิดว่าสิเอาพันคูณพันบ่ค่ะ
ว้าย เอาแล้วแต่งวดว่างหั้นเจ้าผัวบอกผัวซื้อยังเป็นลักซื้ออีกเนาะ
<laughs> ได้สองเด้งเลย
เออ
16มิถุนาเด้อพี่น้อง
บอกเขาซื้ออีก ย้านนั่นเนาะก็ไปลักซื้ออีกญ้อนความอยากได้หลายเนาะ
ครับ อืม
ก็เลยได้อีหลี
ได้เฮ้ยเลาก็บอกคักอีหลีเดะ
ขอย้ำจักครั้งนะครับสามตัวตัวได้ก่อนครับ
295พี่น้อง
ครับ
295
295เด้อ
295 สองตัว
เม็ดเดียว
ตัวเน้นครับ ตัวเน้น
เน้นก็คือ95ถ้าอยากสองตัว
ครับ
เออรองก็65กันก็25ไปอีกเนาะพี่น้อง
ค่ะ
เออ
ครับ
กัน
ครับครับชัดเจนเนาะพี่น้อง
ชัดเจนอันนี้ล่ะ อันนี้แนวทางปู่เนาะ
ครับ
ค่ะ
ส่วนมากปู่จะให้ส่วนมากจะสามตัวใช่ไหมครับพี่
แม่นเลาสิให้สามตัว
อืม
ส่วนมากเลาสิให้สามตัว
สามตัวนี่ บางทีก็ต้องตัดบางทีก็ตรงๆใช่ไหมครับ
แม่นแต่ว่าส่วนหลายเลาสิมา สลับกันอยู่หั้นล่ะสามตัวหั้นล่ะ มีรอบว่างหั้นล่ะที่เลาให้มาน่ะมันเข้าสองให้มาสามตัวแต่มันเข้าสองตัว
ครับ
มีว่างหั้นล่ะ
ปกตินี่จะเข้าสามตัวเลย
752 725 แม่น
ปกติจะบ่พลาด ถ้าปู่ให้
ก็มีอยู่ ก็มีพลาดอยู่
ค่ะ แต่ว่าน้อย
เออ แต่ว่าน้อยถ้าเลาให้ถ้าแจ้งแจ้งแหน่น่ะถ้าเลาให้มาแจ้งแจ้งน่ะ
ขอตัวเลขจักครั้งนะครับเจ๊
ไอ้
เอาพี่น้อง ครับยกเลยครับ ครับ ครับพี่น้องแคปหน้าจอนะครับ นี่เป็นแนวทางของเจย่านะครับ งวดเมื่อกี้นี่ถือหลักแสนพัน
200,000
อู้ขอโทษขออภัยนะครับ
บ่ค่ะ
200,000 200,000
โอ้200,000 200,000ขอโทษครับพี่น้อง พันคุณพันก็มีเด้องวดนี้
อืม
แนวทางเด้อจ้าเอาไปเป็นแนวทางจ้า
ครับ
เพื่อได้โชคได้ลาภนำปู่เนาะบัดห่าปู่เลาเหลียโตนสงสาร
ครับ
ค่ะ
ครับ
ซุมื้อนี้หาอยู่หากินยาก
เอาถ่ายคลิปก็ขอบคุณเจย่าหลายๆครับ
ขอบคุณค่
ครับขอบคุณ
ครับขอบคุณคร
ะ
เจ๊ยาคัรับ
บขอบคุณครับ ขอบคุณแนวทางนะครับ ขอให้เฮงๆปังๆเด้อนะครับ
อย่าหยุดเลย
ไอ้ยศทีนี้ไอ้ยศ